KIVEE เมาส์ไร้สายกึ่งทำงานแล้วก็เล่นเกมนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น MOU สามสิบเอ็ด มาพร้อมกับการเชื่อมต่อ สอง สัญญาณนะครับ ก็จะมี Wireless สองจุดสี่ แล้วก็บลูทูธด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้งาน Wireless นะเขาก็จะมีที่เป็นตัวรับสัญญาณมาให้นะครับ เอาไว้เสียบกับช่องที่เป็น ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเขายังมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับที่ด้านหลังนะ เห็นไหมสวยๆเลยนะครับ เวลาที่เราทำงานในที่มืดนะครับ ก็จะดูแบบสวยงามขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ เจ็ด ปุ่มการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ปุ่ม scroll ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มเปลี่ยน ดี พี ไอ ได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มก่อนหน้าแล้วก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสลับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สลับสัญญาณด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับสัญญาณนะครับจะเชื่อมต่อที่เป็นบลูทูธสังเกตนะครับ ที่เป็นตัว บี ที นะ แล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แต่ถ้าสลับมาเป็นที่เป็น Wireless สองจุดสี่ นะครับ เห็นไหม เขาก็จะระบุคำว่า สองจุดสี่ นะครับ เห็นไหม นี่ แล้วเราก็ไปที่บลูทูธนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณบลูทูธแล้วนะครับ ตัวปุ่ม ดี พี ไอ นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้อยู่ สี่ ระดับนะครับ ก็คือความไวของเมาส์นะ ก็จะมีตั้งแต่ แปดร้อย นะครับสำหรับการทำงานทั่วไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับสำหรับการทำงานออกแบบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็ สามพันสองร้อย ดี พี ไอ สำหรับการเล่นเกมนะ เดี๋ยวผมจะสลับ สอง อุปกรณ์ให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับจะเชื่อมต่อที่เป็นโทรศัพท์อยู่นะ แล้วก็สลับไปที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ กดทีหนึ่ง ตอนนี้มาที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วนะครับ เห็นไหม แต่ถ้าจะสลับมาที่โทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เรากดอีกทีหนึ่งแล้วก็กดอีกทีหนึ่งแล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งสลับไปที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับ ตัวนี้เสียงคลิกเงียบนะครับ แล้วก็จะมีโหมดประหยัดพลังงานในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลานานนะครับ เขาก็จะ save แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จจะเป็นแบบ Type C นะครับ แถมสาย ยู เอส บี ที่เป็นแบบ Type C มาให้ด้วย แบตเตอรี่ หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ standby การใช้งานพื้นฐานทั่วไปประมาณ สองถึงสาม เดือนได้เลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ